ครับ ท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมาครับ วันนี้เรามา เข้ามาหาหน่อไม้นะครับ <laughs> นี่ครับเข้ามาหาหน่อไม้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น แปลงไผ่นะครับ ประมาณห้าไร่นะครับ สวยงามนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกครับก็หน่ออวบๆนะครับ นี่ครับ แทงง่ายๆเลยนะครับ
ยังไม่ยากหรอก
อ่า
อันนี้เอาไว้ลำ หน่อสูง
นะหน่อสูงแล้วเราก็ เอาไว้ลำนะครับ
ไว้ลำเสริม
อ่าไว้ลำเสริมปีหน้า นะครับ
เดินดูสวนไผ่
อ่าอันนี้ที่ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ได้ตัดออกก็ เข้ามาในแปลงไผ่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะรกนะครับ เพราะว่าพอใบไผ่คุมนี่ ยังไงก็ ไม่รก นะครับ อุ้ยหน่อเล็กแค่นี้ป้าเอาเหรอ
อันนี้หน่ออ่อน
เสียดาย
เออฮะ อร่อยนะ
อ๋อมันอร่อยอะ <laughs> นะครับเข้ามากับ นี่ครับหน่อเล็กๆน้อยๆเอาหมดเลยนะครับ ดูครับ ไม่มีหญ้านะครับหญ้าไม่ขึ้นแม้แต่ต้นเดียวนะ
แม่แม่ยายลุงโรดกลัวรก กลัวจะรก เนี่ยน้ำมันบากมาเลยนะมันเป็น มันจะเทมาเลยไง
นี่ครับโอ้โหลำเบลเลอร์เลยนะครับ
อุโมงค์สวยอะ
อ่ะหนูลองไปเอามือทาบดูดิว่า ลำใหญ่ขนาดไหน เฮ้ย โอ้โห นี่ครับว่ามือใหญ่ๆแล้วนะครับ มือนี่เล็กไปเลยนะครับ
พอต้มไหม กี่คนเนี่ย
นี่ครับแข็งกันอย่างนี้นะครับ อือหือเนี่ยกลิ่นหน่อไม้ขึ้นเลย
อ่า
นี่ก็ป้าเขาเพิ่งจะ นึ่งหน่อไม้อยู่นะครับ ก็ช่วงนี้หน่อออกเยอะแล้วก็แปรรูปนะครับ ถ้าช่วงไหนหน่อออกน้อย ราคาดีแล้วก็ขายสดนะครับ หน่อไม้ทำได้
ช่วงนี้ดองมากส่วนมากดองแล้วก็นึ่ง
อ่า ส่วนมากช่วงนี้ก็จะดองกันนึ่งนะครับ
ไม่ไหวไหม
เอาไว้ขาย หน้าแล้งนะครับ เนี่ยพาชมสวนไผ่
สวนไผ่สวนมะขาม
นะครับ
แม่ว่าจะเอาไม้ไผ่จะเอาไหมหนู
นี่ครับก็ปกติเขาจะไว้กันสามลำนะครับ แล้วก็ส่วนป้าบอกว่า ถ้าไว้สามลำนะครับ มันจะล้มนะครับ ก็เลยเอาไว้เยอะหน่อยนะครับ มันจะเลยไม่ล้ม เพราะว่ากิ่งเขาจะไป สะกันอยู่ข้างบนนะครับทำให้ไม่ล้มนะครับ
มันมีน้ำตลอดดีเลย
ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ